คิลิกรุงราชคฤห์ พระพุทธองค์มีรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้า ตรัสถึงภูเขาห้าลูกคือ 1. ภูเขาเวภาระ 2. ภูเขาปันทวะ 3. ภูเขาเวปุลละ 4. ภูเขาคิชกูฏ 5. ภูเขาอิสิคิลิ ว่าภูเขาสี่ลูกแรกนั้น แต่เดิมมีชื่อเรียกสมัญญาอย่างหนึ่ง ต่อมาคนตั้งชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่ง คือมีชื่อที่เปลี่ยนไป ส่วนภูเขาอิสิคิลินี้ ชื่อไม่เปลี่ยนแปลง เรื่อง ภูเขาอิสิคิลิเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีต แล้วทรงเล่าถึงที่มาของชื่อภูเขาอิสิคิลิว่า ในอดีตกาลเคยมีพระปัจเจกพุทธเจ้า500